ไปไปไปได้มา
คืนอะ
แยกอะ
เยอะ
เออแยกอะก็กลับมาเอามามาหาบ้านปวดตกหนาวใหญ่
มันเล่นมันไป
มาทำไมไปรับดอกคอไปเลยจ้ะไปเลย
เออ เออ เออ
โอเค
แล้วบอกว่ากลับมารับมาก็มาล่ะพูดพูดว่าไปต้องมามาทำไมไปเลย
อืม
โอเค
ไอ้ยับหายวัดหายวัดแบบ
อืมใส่เสื้อในด้วยเหรอ ใส่เสื้อในด้วย
อะ
ใส่เสื้อในด้วยเหรอ
ไหนอะดูดินะ
เออ
เออเออ
กลับกันนะ
เออ
เดี๋ยวเขามา เดี๋ยวโทรมา
อืม
อืม
ไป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 ห้ารอบอะไรเงี้ยห้ารอบทำอะไรเงี้ย
ใครอะ
นายไปรับทำอะไรเงี้ย
อ๋อโทรไปหาเราไม่รับบล็อกเลย
อ๋อ อยู่กับผัวเล่นเกม
ก็มีผัวดิเออ
เนี่ย เกม
อย่าคุณน่ะ
เออ เล่นเกมเล่น
อะไรนะนะนมดิบอ่ะ
เออ
ตกไงตัดแม่ผม
ไม่ใช่ มันเล่นเกม
โอ้
เนี่ยเออ
โหมันจะอะไรเงี้ยหนาวไม่รู้
ติดเกม อืมสองคนกับผัว
บัดเนี่ยเด็ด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 หายอะไรก็ไม่รู้
เออ
โอเคโอเคแค่นี้แหละไปนะ
เออ เออ
บ๊ายบายบาย
เออเดี๋ยวมาเที่ยวใหม่
เออ
เออเออ
นะ
เออไม่